เทคนิครู้โครงสร้าง 12 tenses ไม่ต้องท่องจำเยอะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนจะต้องรู้ก่อนว่า 12 tense นะคะ จะแบ่งเป็น present ก็คือ tense ที่เป็นปัจจุบันนะคะ 4 tense tense ที่เป็นอดีตก็คือ past อีก 4 นะคะ tense ที่เป็นอนาคตก็คือ future อีก 4 ค่ะ present นะคะจะแบ่งเป็น present simple นะคะ present continuous present perfect นะคะ แล้วก็ present perfect con ส่วนของ past ก็จะเป็น past simple นะคะ past continuous past perfect past perfect continuous ค่ะ และ future ก็จะเป็น future simple future continuous future perfect แล้วก็ future perfect continuous ค่ะ 4 คูณ 3 ก็เท่ากับ 12 tense ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งในเทคนิคนี้นะคะ ที่ทุกคนจะต้องทราบก็คือ verb to be นะคะ รูป infinitive จะเป็นคำว่า be รูป infinitive ก็คือกริยาในรูปที่ไม่มีการผันนะคะ verb ช่องที่ 1 ของ verb to be ก็คือ is am are verb ช่องที่ 2 ก็คือ was หรือ were และช่องที่ 3 คือคำว่า been ค่ะ ทีนี้เราจะมาแกะโครงสร้างของ 4 tense ที่เป็น present ก็คือรูปปัจจุบันนะคะ มาเริ่มกันที่ present simple tense ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ present simple tense โครงสร้างก็คือประธาน ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 ค่ะ ต่อไปเป็น present continuous tense นะคะ เห็น continuous ให้ทุกคนนึกถึง verb ing ซึ่ง verb ing นะคะจะมาคู่กับ verb to be โครงสร้างของ present continuous tense นะคะ ก็จะได้เป็นประธาน ตามด้วย verb to be verb to be ของเรานะคะ จะต้องเป็นรูปที่เป็นปัจจุบันก็คือเป็นช่องที่ 1 นะคะ verb to be ช่องที่ 1 ก็คือ is am หรือว่า are นั่นเองค่ะ ประธานตามด้วย is am หรือว่า are ตามด้วย verb ing ค่ะ ต่อไปนะคะ present perfect tense เห็น perfect ให้นึกถึง verb ช่องที่ 3 นะคะ ซึ่ง verb ช่องที่ 3 นะคะ เขาจะมาคู่กับ verb to have ค่ะ โครงสร้างของ tense นี้นะคะ ก็จะได้เป็นประธาน ตามด้วย verb to have ซึ่ง verb to have นะคะ จะต้องใช้เป็นรูปปัจจุบันก็คือเป็นช่องที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น have หรือ has นะคะ ขึ้นอยู่กับประธาน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ก็จะใช้เป็น has นะคะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ก็จะใช้เป็น have ค่ะ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะ present perfect continuous tense ค่ะ เห็น continuous นะคะ ให้นึกถึง verb ing ซึ่ง verb ing นะคะ เขาจะมาคู่กับ verb to be เห็น perfect นะคะ ให้นึกถึง verb ช่องที่ 3 ซึ่ง verb ช่องที่ 3 มาคู่กับ verb to have โครงสร้างของ tense นี้นะคะ ก็จะได้เป็นประธานตามด้วย verb to have นะคะ ซึ่ง verb to have นะคะ ต้องใช้เป็นรูปปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเป็น present ต้องใช้เป็นรูปช่องที่ 1 ก็คือ have หรือ has ตามด้วย ทุกคนดูตรงนี้นะคะ verb to be ของเราจะต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ 3 ก่อนนะคะ เพราะว่า verb to have นะคะ เขาจะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้น verb to be ตรงนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ 3 ก่อนค่ะ ซึ่ง verb ช่องที่ 3 ของ verb to be ก็คือคำว่า been นะคะ ก็จะได้เป็นประธานตามด้วย have หรือ has ตามด้วย been ตามด้วย verb ing นั่นเองค่ะ